ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ พระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึง บรรดาศิษย์ผ่านไปที่ต้นมะเดื่อ แล้วก็พระเยซูเจ้าก็สาปต้นมะเดื่อต้นนั้นเพราะว่ามันไม่มีผลเลยและหลังจากนั้นก็เดินกลับมาก็เห็นว่าต้นมะเดื่อ เหี่ยวเฉาไปจนถึงราก เปโตรจำได้ถึงพระวาจาของพระเยซูเจ้า ที่ตรัสว่า ต้นมะเดื่อต้นนี้เมื่อไม่เกิดผลก็จะต้องถูกสาป แล้วก็ พระเยซูเจ้ายังบอกอีกว่าเจ้าจงมีความเชื่อในพระเจ้าเถิด เราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าผู้ใดบอกภูเขาลูกนี้ว่าจงยกตัวขึ้นและทิ้งลงในทะเลเถิดก็จะทำได้ใช่ไหมครับ ตรงนั้นพระองค์ยังบอกว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าทุกสิ่งที่ท่านวอนขอในการอธิษฐานภาวนา จงเชื่อว่าท่านจะได้รับ และท่านก็จะได้รับจริงๆ ขณะที่ท่านยืนอธิษฐานภาวนา สิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือจงให้อภัย นี่แหละเป็นสิ่งที่บางทีบางสำหรับบางคนบอก ให้อภัยได้ทุกคนยกเว้นคนนั้นโอ้มันก็แย่สิครับ ยกเว้นอย่างนี้แสดงว่ายัง ถ้าท่านมีเรื่องบาดหมางกับผู้ใดก็จงไปคืนดีกันก่อน อันนี้มันเป็น กติกาของการที่จะได้มาซึ่ง พระพรของพระเป็นเจ้า แต่บางทีพวกเราเองก็ มองจุดนี้ว่ามันเป็นจุดเล็กๆมีคนหนึ่งที่พูดกับพ่อว่า เขาไม่สามารถที่จะไปรับศีลได้ก็เพราะว่า ไปวัดแล้วก็ คนนั้นก็ยัง เขายังเห็นอยู่ อยู่ในสายตาของเขาอยู่ แล้วคิดถึงอดีต ก็เลยให้อภัยไม่ได้ ฉะนั้นจึงไม่ไปรับศีล ดูแล้วมันมันก็ขำดีนะครับ อยากจะรับพระพรของพระเป็นเจ้า แต่ไม่ทำสิ่งที่พระองค์สอน ดังนั้นเราจึงต้องสนใจในเรื่องนี้ให้มากที่สุด ว่า พระองค์เป็นต้นตอและพวกเราก็เป็นกิ่งก้าน ถ้าหาก กิ่งก้าน ติดต่อกับลำต้นสม่ำเสมอ ก็สามารถที่จะออกดอกออกผลได้ แต่ถ้าหากว่าตัดตัวเองออกจากต้นไม้ไปแล้วเนี่ย พวกเราก็คงไม่รอที่จะได้รับผลอะไรจากกิ่งไม้ที่เหี่ยวแห้งแล้วนะครับ บัญญัติของพระเป็นเจ้านั้นสิบประการแต่ย่อมาเป็นสองประการ และถ้าหากว่าใครถือบัญญัติสองประการนี้เขาก็อยู่ในหนทางแห่งความรอด เราจะบอกว่าพุทธสัมพลสมัยไม่บอกว่าไม่เชื่อบัญญัติสิบประการนี้ได้มาอย่างไรเราก็ไม่ เห็นเขียนในพระคัมภีร์บอกโมเสสขึ้นไปบนภูเขาแล้วกลับมา ก็ได้บัญญัติสิบประการ เมื่อไม่เชื่อพระบัญญัติสิบประการศีลธรรมจริยธรรมทั้งหลายก็ไม่ไม่มี ไม่ได้เกิดผลอะไรเลย เพราะพระองค์ บอกให้เรานั้นถือตามบัญญัติของพระองค์แต่เมื่อเราไม่ถือ จริยธรรมก็ไม่มี ศีลธรรมก็จะหมด เราจะเลือกอะไรแล้วครับ ถ้าบอกว่า ดอกกุหลาบนั้นมันสวย แล้วเราตัดดอกกุหลาบนั้นมาแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการดูรากมันหรอก มันก็จะเหี่ยวในไม่ช้า แต่ถ้าเราสนใจที่จะบอกว่ารากนั้นเป็นอะไรเราจะต้องสนใจยังไง เราก็จะได้เห็นว่าเออมีศีลธรรม มีจริยธรรมที่เราจะต้องถือ ซึ่งเกิดจาก พระบัญญัติสิบประการ ดังนั้นก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้เราไม่เห็นบัญญัติสิบประการนั้นเป็นภาระ แต่ให้มองเห็นบัญญัติสิบประการของพระองค์เป็นพระพรที่ทำให้เราได้อยู่ใกล้กับพระองค์มากขึ้น ขอขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรพี่น้อง ให้มีสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์นะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดย